ขอให้พากัน จับจุดของพุทธศาสนาให้มันมั่น พวกเรานี่แหละ ที่จะพากันเผยแพร่หลัก พระธรรมคำสอนของพระเจ้า ต่อไป หากพวกเราที่ตั้งใจปฏิบัตินี้ จับหลักของพุทธศาสนาไม่มั่นและไม่เห็นของจริงใจภายในตนของตนแล้ว ก็ไม่ทราบว่าใคร จะนำเอาหลักธรรมคำสอนพระเจ้า นี่ไปเผยแพร่อีกต่อไป ศาสนาก็จะพากันเลอะเหลวอย่างนี้ตลอดเวลา <coughs> หลักสำคัญที่พุทธศาสนาสอนเบื้องต้นจนถึงที่สุด ที่เรียกว่าวิมุตติหลุดพ้น ขอให้เข้าใจว่า พระพุทธเจ้าสอน ให้พากันเป็นผู้ยอมสละ ข้อสำคัญว่ายอมสละ สละนี้มันหลายชั้นหลายภูมิ อย่างสอนให้สละ คือจาคะทำบุญทนทาน ก็เรียกว่าสละเหมือนกัน คนเรามีอะไรยึดถืออันนั้น เมื่อยึดถือก็เป็นเหตุ ให้เกิดกิเลสยึดมั่นสำคัญหวงแหน ก็เลยเรียกว่าก็เลยเป็นกิเลสขึ้นมา ตัวกิเลสคือการยึดมั่นสำคัญและหวงแหนตัวนั้นแหละ อันที่เป็นเหตุให้โลกเดือดร้อนวุ่นวาย ประหัตประหารแย่งชิง ฆ่าฟันซึ่งกันและกันเกิดจากความหวงแหนความยึดมั่นสำคัญ ว่าของเราของกูอะไรในทำนองนี้ พระพุทธเจ้ายังสอนในสละ สละนี้สิ่งที่มันหวงแหน สิ่งที่มันไม่หวงแหนก็ปล่อยไปตามเรื่อง เช่นเรามีวัตถุเข้าของอะไรหวงแหน ยึดมั่นสำคัญคนจะมาฉกชิงวิ่งราวหรือว่า จะมาสอบมาโกงเกิดความเดือดร้อนเสียใจ บางครั้งบางคราวของนั้นหายไปแล้วก็ยังไม่วายที่จะเดือดร้อนเสียใจ มันทุกตรงนั้น ไม่ใช่ว่าสละนั้นคือหมายความไม่ใช่ว่าจะไม่รักษา รักษาเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อเรารักษาอยู่นั่นนะเมื่อมันพ้นเหลือเหลือวิสัยที่เราจะรักษาได้แล้ว มันหายสูญไป ให้รู้จักสละถ้าหากเรายังไปหวงแหนยึดมั่น แล้วก็เดือดร้อน ไม่มีประโยชน์ ของนั้นบางครั้งบางทีก็ไม่มีหวังที่จะได้กลับคืนมาเสียแล้ว อันนี้วัตถุภายนอก ท่านสอนในสละ วัตถุภายในคือตัวของเรา ความค่ำค่าชราชำรุดทรุดโทรมแก่เฒ่าหรือ ดับสูญ สิ้นชีพ สภาพของสิ่งเหล่านี้มันเป็น ตามธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ด้วยความถือของเราคือเราไม่ยอมสละ ตั้งแต่เกิดจนกระทั่ง ตายไปตั้งแต่ยังเสียดายอะไรอาวรณ์ ทั้งตนและคนอื่น เห็นนะพระเจ้าเราให้รู้จักยอมสละ ถ้าหากเรายอมสละไปแล้ว เจ็บไข้ไม่สบาย เกิดโรคภัยอะไรขึ้นมาก็ดี เรายอมสละทำใจกล้าแข็งเด็ดเดี่ยวปล่อยวางทอดทุระความปล่อยปล่อยวางทอดทุระ ถึงมันจะเจ็บอยู่มันก็ไม่เป็นทุกข์ คำข้อนั้นพูดยากฟังยาก เจ็บไม่เป็นทุกข์ พูดยาก ฟังคำที่พระพุทธเจ้าที่กล่าวถึงเรื่องพระองค์ทำทุกขกิริยา กดกลั้นลมหายใจเข้าออกลมมันขึ้นข้างบนเจ็บหัวปวดทั้งตัว ก็มาเปรียบมันก็ว่าเอาเชือกมารัด บีบคั้นจนกระทั่ง หูอื้อดัง เอาไว้ทั้งสองข้าง แต่ถึงขนาดนั้นทุกข ทุกขเวทนาก็ไม่ได้ครอบงำจิตใจของพระองค์ เพราะความมุ่งมั่นของพระองค์หวังที่จะให้ได้สำเร็จเป็นพระโพธิจักพระพุทธเจ้าคือสำเร็จพระโพธิญาณ อันนี้เราเปรียบได้ คนเราถ้าหากต้องการและปรารถนาสิ่งใด แม้จะเจ็บจะป่วยก็ยอม ในสิ่งที่ตนต้องการและปรารถนา ไม่อะไรละอย่างเขาสงครามเขารบชิงชัยกัน เขาต้องการชิงชัยกัน ถึงแม้ลูกระเบิดจะลงตูมตูมก็ตาม เสียงกระสุนเสียงปืนนี่มันก็หาผลก็ช่าง มันไม่ยอม มันไม่ยอมมันไม่กลัวเลย มิได้จะเอาถ่ายเดียว นี่อุปมาเปรียบเวทนาของพระองค์ เหตุนั้นการยอมสละ จึงไม่เป็นทุกข์ ถึงแม้ทุกขเวทนาจะเกิดขึ้นทุกข์ก็ไม่ครอบงำเราก็มาเปรียบได้ เราไม่ถึงพระพุทธเจ้า พระองค์สอนให้เราทำอย่างพระพุทธเจ้าแต่ว่าไม่ถึงองค์พระองค์ก็ช่าง เวทนาเกิดขึ้น มันเป็นสภาวะที่มันจะต้องเป็นเช่นนั้น ความแก่ความชำรุดทรุดโทรมหรือแตกดับ สภาวะเช่นนั้นมันจะต้องเป็นไปอย่างนั้น ถ้าหากเรายอมสละ ปล่อยวาง ว่าของนั้นไม่ใช่ของเรา เป็นสภาพของเขาเป็นไปตามสภาพเช่นนั้น เรารักษาจิตใจของเรา อยู่ด้วยความสงบจิตใจของเรา มั่นคงในความสงบ เรื่องกระทบจะรู้สึกมันก็ไม่เป็นเวมันก็ไม่เป็น เวทนาที่กระทบนั้นรู้สึกเรียกว่าเวทนา สัมผัสมีอยู่มันจะประสาทมีอยู่จำเป็นจะต้องรู้สึก แต่ว่าความทุกข์มันไม่ครอบงำนี่เรียกว่ายอมสละ สอนเบื้องต้น ยอมสละ เรื่องจาคะ หลักพุทธศาสนาอย่างนี้ ตั้งต้นได้เบื้องต้นเลยจาคะเลยไป คือยอมสละเรื่อย รักษาศีล ก็ เป็นผู้ยอมสละ ศีลที่รักษานั่นน่ะหมายความถึงเราทำชั่ว มัวเมาเข้าใจว่าเป็นของดี ในความชั่วนั้น เมื่อเราเห็นโทษเราเรายอมสละ นั่นเรียกว่ายอมสละความชั่ว แล้วแต่จะอธิบายเรียกว่าอภัยทานหรือว่าทานความชั่วอะไรก็แล้วแต่จะพูดจะสำนวนโวหารเถอะนั้น แต่ข้อสำคัญก็หมายความถึงการยอมสละ หลักคำว่าสละ <coughs> พวกเทพทั้งหลายและคนมีคนรวยลูก คนเกิดใน กองเงินกองทองเขาไม่เคยฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดมิจฉาจาร สัตว์เขาไม่เคยฆ่าลักขโมยฉ้อโกงเขาก็ไม่เคยทำเป็นศีลโดยอนุมัติ แต่ศีลนั้นไม่กล้า ศีลนั้นไม่เด็ดเดี่ยว หากว่าเกิดโทสะมานะขึ้น อาจจะเกิดความหวุดหวิดขึ้นมาประหัตประหารฆ่าฟันกันได้ง่ายที่สุด สำหรับศีลผู้ที่ทำชั่วทำผิดแล้ว ทำบาปกรรมมาแล้ว เห็นโทษตั้งใจงดเว้นศีลอันนี้เด็ดเดี่ยวกล้าหาญไม่สามารถที่จะทำความชั่วได้อีกต่อไป ข้อนี้เราก็มาเปรียบมันคือพวกเทพทั้งหลายที่ท่านแสดงไว้ คนได้รับความสุขไม่ได้ ด้วย เกิดในที่ สมบูรณ์บริบูรณ์ก็เหมือนกับเทพ เทพทั้งหลายไม่เรียกที่ท่านแสดงว่ากินของทิพย์เสวยของทิพย์ ไม่ต้องมีการทำมาหาเลี้ยงชีพมันก็จะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตที่ไหนลักฉ้อขโมยที่ไหนอยู่นี้เรา พวกทิพย์ทั้งหลาย จะถึงขนาดนั้นเวลาโกรธมา พระอินทร์เป็นหัวหน้ายกทัพลบลบพวกอิสูร ป่นปี้แล้วแหละกันหมด ศีลอันนี้ศีลไม่กล้า สู้ศีลที่ทำความชั่วแล้วงดเว้นคือยอมสละ การยอมสละ ขั้นของศีล การยอมสละขั้นของสมาธิ คือเห็นอารมณ์ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่เกิดจากทางอายตนะทั้งหก เห็นเป็นโทษเป็นภัยแห่งความสงบสุข เห็นว่าเป็นอุปสรรคของความสงบสุข ยอมสละ ทอดทุระปล่อยวาง ไม่ทรงสายไปตามอาการทั้งหลายเหล่านั้น นี่ก็เรียกว่ายอมสละ ขั้นสมาธิ ขั้นเหล่านี้ ทานศีลสมาธิ มีการสละ เข้าถึงฌาน คือว่าความสงบอารมณ์หรืออานิวรณ์ทั้งห้า อากลับคืนมาได้ คือยังไม่มั่นคง การสละด้วยปัญญา การเพ่งพิจารณาเห็นทางคุณเห็นทางโทษ เห็นเหตุที่จะให้เกิดโทษเห็นเหตุที่ให้เกิดคุณ ชัดแจ้งไปจากภายในใจ แม้ชีวิตก็ยอมสละ เพราะเหตุเห็นโทษแน่นอนแล้วว่าอันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยความชั่วทั้งหลายนี้ ให้เป็นอย่างนี้อยู่ต่อไป เรายอมสละจะจะไม่ให้เป็นอย่างนี้ต่อไปอีก ที่มันมีแล้วก็ทิ้งไว้แต่เพียงแค่นี้อย่าไปก่อกรรมทำเวรต่อไปอีก ยอมสละ <coughs> ด้วยปัญญาเพ่งพิจารณาเห็นโทษชัดเจนอย่างนี้ ไม่มีวันจะกลับขึ้นมาอีกได้ ปัญญานั้นจึงมั่นคงเรียกว่าจาโค การเห็น การเห็นโทษทุกแง่ทุกมุมทุกด้านทุกทาง แม้แต่ของเล็กๆน้อยๆที่ท่านแสดงว่าพยดัสสีวาเห็นภัยมีประมาณเล็กน้อยนิดเดียว เพียงขนาดจิตวูบเดียวหรือจิตแวบเดียว ที่ออกไปส่งสายหรือแวบไปหาความชั่วทุจริตหรืออารมณ์ที่ไม่ดีไม่งาม เห็นเป็นภัยอยู่ตลอดเวลา เมื่อเห็นภัยมีประมาณเล็กน้อย นั่นจึงว่าจาโคคือการสละ ปฏินิสโค จาโคแล้วก็ส่งกลับคืนไปไว้ตามเดิม คือว่า ความเกลียดความโกรธโทษภัยและอะไรต่างๆความรักความชังความ ยินดีพอใจและไม่พอใจ ส่งไปไว้ตามเดิมอย่ามาเป็นของเรา ปฏินิสโค มุตติอะไรโย เมื่อส่งแล้วก็ไม่เสียดายบางคนคนทั้งหลายที่ยังไม่ถึงขั้นที่ เห็นโทษกันชัดเจนสละแล้วยังเสียดายความชั่วนั้นอยู่ต่อไป ยังเสียดายเอามาไว้คือความหวงแหนความชั่วนั้นเห็นว่า ยังเป็นประโยชน์ ให้คุณแก่ตนอยู่ว่า อย่างคนที่สละความโกรธมานะทิฏฐิ มาถ้าหากว่ายอมสละเขาก็หาว่าเราโง่เง่าหรือหาว่าเราไม่มีปัญญาฉลาด เขาเหยียดหยามดูถูกเสียดาย มานะตัวนั้นทิฏฐิตัวนั้น ยังเสียดายอยู่ อันนั้นเรียกว่า มุตติไรโยมันยังไม่มุตมันยังมีอะไรไม่ใช่มุตติอนารโยมุตติอารโย คนเรายังเสียดายคืนมาอีก เนี่ยว่าจากโคปฏินิสโกมุตติอนารโย อันนี้เป็นชื่อของผู้พ้นจากทุกข์ เป็นคุณธรรม คุณบทชื่อของผู้ที่ทำดีเห็น ดีและละชั่วเห็นชั่วและละชั่ว ด้วยยอมสละ จาคะ หลักพุทธศาสนาจึงว่า จับให้มันได้ เราทำถูกต้องหรือยัง อยู่เราเราอยู่ในขั้นไหน ถ้าเราเข้าใจภายในตัวของตนอย่างนี้ เราจะ มีวิธีกำจัดความชั่วของตน รู้สึกว่ามีชั้นมีภูมิ เราอยู่ในขั้นใดชั้นใดภูมิใด ที่เราละที่เราสละได้ที่เรายังละยังสละไม่ได้อยู่ในขั้นใดภูมิใด เราก็จะได้พยายามต่อไป จนกระทั่งให้หมดสิ้น เมื่อเรารู้จักขั้นจากชั้นจากภูมิของหลักพุทธศาสนาแล้วก็ดำเนินถูกต้อง ก็มีหนทางที่จะบริสุทธิ์หมดจดไปโดยลำดับ ถ้าหากเราไม่รู้จักขั้นจากชั้นจากภูมิหยิบหยิบโน้นใช่สวยดี หยิบต้นไว้ใส่ปลายหยิบปลายไว้ใส่ต้นหรือหยิบกลางไว้ใส่ปลายหยิบปลายหยิบกลางไว้ใส่ต้นอะไรต่ออะไรยุ่งกันไปหมดแล้วไม่รู้ตัว ว่าเราปฏิบัติได้อะไรต่ออะไรบ้างเวลานี้ เราอยู่ในขั้นไหนภูมิไหนบ้างเราปฏิบัติถูกหรือผิดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง แบบนี้ยุ่งกันไปหมด ปฏิบัติไม่ราบรื่น ปฏิบัติศาสนาไม่ไม่ราบรื่น <coughs> นี่ให้พากันจับหลักสำคัญสำคัญในหลักพุทธศาสนา ข้อสำคัญย่นย่อมีประการเดียว ที่พระองค์สอน สอนในสละ ใครจะพูดอะไรอยู่ในขอบเขตนี้ทั้งนั้นใครจะว่าง่ายๆอยู่ในขอบเขตนี้ทั้งหมด คราวนี้ก่อนที่เราจะสละได้ ยังมีอีกในหนึ่ง ใครเป็นคนสละ ที่เราสละไม่ได้หรือเราสละได้ใครเป็นคนสละและสละไม่ได้ คือตัวใจ นะสำคัญยิ่งกว่านี้อีก อันนี้เรียกว่าแนวทางเดินคราวนี้ผู้เดินคือใจ ใจนั่นเป็นผู้เดิน อันนี้แนวทาง ใจแท้ใจเดิมของเดิม คือใจเป็นของกลาง ปกติเป็นของกลางกลาง จึงจะเรียกว่าใจ ให้จับใจให้ได้ ถ้าใจมันยังสงสัยใจมันยัง วุ่นวาย หรือใจคิดนึก หรือใจ มันเกลียดโกรธรักชอบพอใจไม่พอใจ อันนี้ยังไม่ใช่ใจ อาการของใจ แล้วจับใจไม่ถูกไปจับได้แต่อาการ ที่พระพุทธเจ้าท่านสำคัญเปลือกเป็นแก่น แต่จะสาโล เข้าใจว่าเปลือกมันเป็นแก่นแล้วไปจับเอาเปลือกเข้าใจเป็นแก่นในผลที่สุดเลยไม่ได้แก่น อย่างที่เขาเรียนกัน ใจมีเท่านั้นดวงเท่านี้ดวงไม่ใช่ใจเขาเรียนอาการของใจ อาตมาสมมติบัญญัติขึ้นใหม่ เพื่อให้จับ ความหมายให้มันได้ใจคือความเป็นกลาง อาการของใจคือจิต หรือเจตสิกหรือกิเลส กิเลสทั้งหลายคืออาการของใจ เราไปจับว่ากิเลสเป็นใจอย่างเขาเรียน เรียนจิต เท่านั้นดวงเท่านี้ดวงเขาไม่ใช่เรียนตัวไม่เห็นตัวใจเขาจับได้แต่อาการของใจ แค่นั้นจึงยุ่งกันไปหมด คนที่เรียนได้มากๆจำได้มากก็คุยกันบงเบงบงเบง ใจเท่านั้นดวงเท่านี้ดวงเจตสิกเท่านั้นอกุศลมีเท่านี้กุศลมีเท่านั้น อะไรไปอะไรก็ไป บงเบงบงเบงกันไป ถ้าหากใครมาพูดไม่ถูกตามความจดจำและความหมายของตนที่จำได้ กิเลสมันเกิดขึ้นมาเกิดโทสะมานะ หาว่าเขามาซักไซ้เลี้ยงตนหาว่าเขามา ลองภูมิความรู้อะไรต่างๆ เกิดโทสะขึ้นมากิเลสซ้อนกิเลสขึ้นมาอีกเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นมา ไม่มีวันที่จะชำระมีแต่จะสะสม แห่งมากมูลทับถมขึ้นมา เลยไม่เป็นผลประโยชน์ในการศึกษาพุทธศาสนา ศาสนาเรียนเพื่อ บริสุทธิ์หมดจดก็มี เรียนเพื่ออาชีพหากินก็มี เรียนเป็นภัยเป็นอันตรายแก่ตัวเองก็มี ศึกษาพุทธศาสนามีหลายอย่าง เรียนเป็นภัยเป็นอันตรายแก่ตนและแก่เรียนเกิดทิฏฐิมานะ ไม่ยอม ฟังมติของใครใครทำไม่ถูกตนอย่างที่ตนทำก็เลยเห็น ว่าผิด ใครมา ยุแย่และใครมาต่อว่า ให้ผิดจากเขาคิดเขาเห็นตรงก็หาเขาลองภูมิเขาเกิดมาหน้าทิฏฐิก็ ฟุ้งฟูขึ้นกิเลสทั้งหลาย นี่เป็นภัยแก่ตัวเอง เรียนเพื่ออาชีพหากิน หาคุยหา พูดโม้โอ้อวด เพื่อคนนิยมนับถือ ชมเชยสรรเสริญ เพื่อลาภยศเกียรติยศชื่อเสียง เรียนเพื่อ พ้นจากทุกข์ศึกษาหามูลเหตุข้อเท็จจริง แล้วยอมสละ ปล่อยวางไม่เสียดายอย่างอะไรอย่างที่ว่าแหละ นั่นจึงเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์หมดจดเป็นประโยชน์ในการศึกษาโดยแท้